สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตังเนี่ยจะมาพาทุกคนรู้จักกับ Protection ของเด็กนะคะ ว่าสองรุ่นนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ตัวนี้เป็นรุ่น basic สีชมพูนะคะ ป้องกันแรงกระแทกด้วยโครงพลาสติกแผ่นโฟมนะคะ สามารถยืดหรือว่าปรับได้ด้วยแถบตีนตุ๊กแกนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นรุ่น พี สาม ค่ะ ก็ทำมาจากโครงพลาสติกและแผ่นโฟมเหมือนกันนะคะ ยืดแล้วก็ปรับได้ด้วยตีนตุ๊กแกนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะทำมาจากผ้าลายคาเนื้อยืด เพื่อความแนบกระชับที่มากยิ่งขึ้น และสะดวกสบายในการสวมใส่นั่นเองค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือความแตกต่างของ Protection ทั้ง สอง รุ่นนี้เลยนะคะ ซึ่งรุ่นแรกอยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท รุ่นที่ สอง อยู่ที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หากใครสนใจนะคะก็สามารถมาเลือกชมเลือกซื้อสินค้าได้ที่ Decathlon Korat นะคะ ตั้งอยู่ที่เดอะมอลล์โคราชชั้นหนึ่งฝั่งอาคารใหม่ หรือใครไม่สะดวกมาที่ร้าน ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแคทลอน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ